สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวในสงครามดาวสิ้นสุดกันต่อนะครับ ตอนนี้บรรยากาศระหว่างบียอนยานเดลกับ e b a c k h o เนี่ยต้องบอกว่าตึงเครียด อึดอัดไม่น่าไว้วางใจสุดๆ เลยนะครับ หลังจากการคุยส่วนตัวคราวนั้น
ใช่ค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้จริง ๆ คือต้องร่วมทางกันทั้งๆที่ลึกๆ ก็รู้ว่าอาจจะหักหลังกันเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วนี้ยังต้องผ่านประตูมิติไปที่ No Ark Frontier อีก ไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเป็นยังไง
ความระแวงมันยิ่งสูงขึ้นไปอีก การเดินทางครั้งนี้เลยเหมือนการวัดใจกันไกลๆนะครับ เราจะมาตามติดการเดินทางที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงนี้กัน ว่าพวกเขาไปเจออะไรบ้างในดินแดนใหม่
เอาละค่ะ เริ่มจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของสองคนนี้ก่อนเลย
ครับบียอนเขาเล่าให้ GM ฟังนะ ว่าความจริงเคยเป็นศัตรูกันมาก่อน เจอกันครั้งแรกที่ต้นไม้โนมอนนั่น เกือบจะฆ่ากันแล้ว ตอนนี้เหมือนแค่พักรบชั่วคราวมากกว่า พอ GM รู้แบบนี้ก็ดูโล่งใจขึ้นมาหน่อย
โล่งใจได้แป๊บเดียวเองค่ะ เพราะหลังจากนั้น e-backhoe ก็เรียก GM ไปคุยเป็นการส่วนตัว
อ๋อ ใช่ใช่แล้วพอกลับมานี่คือสีหน้า GM ดูไม่ดีเลย ไม่ยอมพูดอะไรด้วย
ค่ะ ดูเหมือนมีความลับหรือมีเรื่องไม่พอใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าคือเรื่องอะไร
แล้วพวกเขาก็ไปเปิดใช้งานศิลาจารึกมิติกันต่อเลยนะครับ บรรยายเหมือนกับว่าต้องใช้พลังเวทเยอะมาก ศิลามันถึงจะเปล่งแสงจ้าออกมา
แล้วพอก้าวเข้าไปในประตูมิติ ก็รู้สึกเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนตอนใช้ประตูในลาบิรินคือวูบไปแล้วก็มาโผล่อีกที่หนึ่งเลย
โผล่มาเจอ No Ark Frontier สินะครับ ที่เป็นหมู่บ้านร้าง
ใช่ค่ะ ภาพที่เห็นคือแบบหมู่บ้านที่ถูกทิ้งร้างจริง ๆ รั้วไม้ผุผุพังๆ บ้านเรือนก็เสียหาย มีรอยต่อสู้ มีคราบเลือดแห้งๆ เต็มไปหมดแหละ
แล้วอีแบ็คโฮเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มใช่ไหมครับ ว่าทำไมถึงร้าง
ค่ะ เขาบอกว่าอาจจะเพราะศิลาเวทหมด หรือกลัวราชวงศ์จะตามมาเจอ หรืออาจจะโดนพวกสัตว์ประหลาดบุกหนักจนอยู่ไม่ได้ ก็เลยต้องทิ้งที่นี่ไป
พอออกจากหมู่บ้านปุ๊บ ก็เจอดีเลย
ใช่ค่ะไวเทเรียนระดับ 3 โผล่มาเลย Rek Ores Tanker ของทีม e-Backhoe นี่คือไวมาก เปิด skill โลหิตยักษ์ ร่างใหญ่ขึ้นมาทันที
เข้าไปรับ damage แทนเพื่อนเลยนะ แต่ก็โดนกัดเข้าที่ไหล่ไปเหมือนกัน แต่ยังแข็งแกร่ง จับไวเทเรียนทุ่มพื้นได้
แต่ที่น่าสนใจคือจังหวะนั้น e-Backhoe กลับท้าบิยอน บอกให้ลองจัดการดูสิอะไรแบบนี้
และบิยอนก็จัดให้เลย ใช้ combo เดิม เหนือกว่า เพิ่มพลัง แปลงร่างยักษ์ แล้วก็เหวี่ยงกระบองฟาดไปหลายทีเหมือนกันนะ กว่าจะล้มได้
แต่ที่เหนือกว่าการต่อสู้คือสายตาของ e-Backhoe ค่ะ เขาสังเกตเห็นว่าบียอนเก็บกรงเล็บไวเทเรียนไป
โอ้โห แล้วอนุมานต่อได้อีกว่าบียอนต้องเอาไปใช้กับสลักอมตะ เพื่อให้ได้ skill เอกภาพ จะได้ใส่ของตอนแปลงร่างยักษ์ได้ คือรู้ทันไปหมดเลย
ใช่ค่ะทำเอาบียอนรู้สึกไม่พอใจเลยนะ ถึงจะไม่ได้แสดงออกมาชัดๆก็ตาม
การเดินทางต่อจากนั้นในทุ่งราบสีเทานี่ ก็ดูจะอันตรายขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ
ค่ะสัตว์ประหลาดข้างนอกนี่มันไม่เหมือนในลาบิรินนะคะ มันดูฉลาดกว่า รู้จักใช้สภาพแวดล้อม รู้จักวางกับดัก ล่าเป็นฝูงด้วย ตอนตั้งแคมป์นี่ต้องระวังตัวตลอดเวลาเลย
มีอยู่คืนหนึ่ง GM เดินเข้าไปคุยกับกลุ่ม e-backhoe ด้วยใช่ไหมครับ เหมือนจะไปหยั่งเชิง
ใช่ค่ะ แต่บรรยากาศมาเสียตอน GM เผลอถามถึงสมาชิกคนที่ 6 ของทีม e-backhoe ที่เหมือนจะหายไปคนหนึ่ง ทุกคนเงียบไปเลย
แล้วจังหวะนั้นพอดีระบบแจ้งเตือนว่ามีมนุษย์อยู่ใกล้
กลายเป็นเดแลนค่ะ อดีตทหารโนอาร์คที่หนีทัพมา เขาก็มาเสนอแลกเปลี่ยนข้อมูล บอกที่ซ่อนศิลาจารึกมิติอีกอัน แลกกับการให้พาเข้าเมือง
ๆ ซึ่ง e-backhoe ก็ตกลง แล้วเดแลนก็นำทางไปที่ซอกหลืบใต้ผา ก็เจอศิลาจารึกจริง ๆ ด้วย
พอเห็นศิลาปุ๊บ อีแบ็คคนนี่คือตัดสินใจปั๊บเลยค่ะ ไม่ฟังใครทั้งนั้น จะเข้าไปสำรวจเดี๋ยวนี้เลย
แบบว่าหุนหันมาก
แล้วพอเข้าไปในถ้ำมืดๆเท่านั้นละค่ะ ประตูด้านหลังหายไปเลย ศิลาจารึกก็ไม่มี เดแลนก็หายตัวไปแล้ว
ติดกับเต็ม ๆ เลยสิครับทีนี้
ใช่ค่ะ สถานการณ์ตึงเครียดมาก แต่บียอนก็เข้ามาคุมสถานการณ์ทันที สั่งปรับขบวนใหม่
ถึง e backhoe จะดูขัดๆนิดหน่อย แต่สุดท้ายก็ยอมทำตามแต่โดยดีนะ
พอออกมานอกถ้ำบรรยากาศยิ่งน่ากลัวค่ะ มันมืดแบบผิดปกติมืดกว่ากลางคืนทั่วไปเยอะเลย เหมือนกับชั้น 9 ของลาบิลินที่ชื่อจุดสิ้นสุดแห่งดวงดาวนะคะ
แสงไฟส่องไปได้ไม่ไกลเลย แล้วก็เจอศิลาจารึกใหญ่อีกอัน แต่ก็อ่านไม่ออกอีก
แล้วหายนะก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ท้องฟ้าปั่นป่วนเกิดพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงมาก
แบรเคียอิสเซโล สัตว์ประหลาดระดับ 5 จากชั้น 9 โผล่มาเลยพร้อมกับอุกาบาตสีแดงที่เป็นผลกระทบสนามของชั้น 9 ด้วย พุ่งลงมาเกือบไปแล้วจริง
หลบทันแบบฉิวเฉียดมากๆค่ะ แต่เรื่องยังไม่จบ ในหลุมอุกาบาตนั้น มีกิก้าสีรอตระดับ 2 ยักษ์สายฟ้าโผล่ขึ้นมาอีกตัว
ๆ บิยอนพยายามแท้งพยายามดึงความสนใจตามหน้าที่ แต่ค่าคุกคามมันไม่ได้ผลเลย กิก้าซีรอสไม่สนใจบิยอนเลย
ค่ะ มันพุ่งไปโจมตีคนอื่นแทนเลย สถานการณ์คือแย่มาก กำลังจะตายกันหมดอยู่แล้ว
แล้ววินาทีนั้นเองอีแบ็คโฮก็ตะโกนให้ทุกคนถอย แล้วก็ปลดปล่อยพลังที่ซ่อนไว้ออกมา
ใช่ค่ะ ร่าย skill ที่ชื่อการดับสูญของดวงดาว พลังจากแก่นแท้ Dark Lord Dead Red ว่ากันว่าเป็นพลังทำลายล้างสูงสุดเลยนะ
ลำแสงเดียวคือกิก้าซีรอสหายไปเลย สลายไปในพริบตา ทิ้งให้บิยอนกับคนอื่นๆ คือตะลึงอึ้งไปเลย
อืม ฉากนั้นคือพีคมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ตอนนี้สถานการณ์คือเลวร้ายสุดๆแล้ว พวกเขาติดอยู่ในที่ที่อันตรายเหมือนชั้น 9 ไม่มีทางออก และยังต้องมาพึ่งคนที่เพิ่งโชว์พลังระดับทำลายล้างแบบนี้ออกมาอีก
มันก็เลยเกิดคำถามใหญ่เลยค่ะว่า พลังระดับนี้ที่ e-Black Hole เก็บซ่อนไว้เนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนจริง ๆ ของเขากันแน่ แล้วการเปิดเผยพลังครั้งนี้มันจะกระทบความสัมพันธ์ที่ก็งอนแง่นอยู่แล้วกับบียอนยังไง แล้วโอกาสรอดของทุกคนในดินแดนแห่งนี้จะเป็นยังไงต่อไป น่าคิดมากค่ะ